สวัสดีครับตอนนี้แมงกาบี้นะครับ ถ่ายน้องต้นข้าวนะครับสื่อช่องใหญ่มาสัมภาษณ์น้องครับเสียงอาจจะไม่ได้ยินนะครับ เอฟ ซี รับชมบรรยากาศไปนะครับ
เขามีแววมาทุกคนนะพี่แค่แค่เขาชอบร้องเพลงเขาชอบร้องเล่นเพลง แล้วตอนนี้เขาตั้งแต่ปีเรื่องเขามาขอ
สวัสดีครับ การใช้ไมค์ต้องใช้อีกคนหนึ่งในการถือไมค์ครับผม ผมเองเป็นตากล้องอย่างเดียวนะครับไม่มีไมค์ลอยครับมีอยู่แต่ว่ามันไม่สามารถใช้ได้ครับผม เข้าใจ เอฟ ซี อยากได้ยินเสียงอ่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ
ตอนนี้น้องต้นข้าวก็เหมือนดาราครับ ตอนนี้น้องต้นข้าวน่ะเป็นดาราคนใหม่นะครับทุกท่าน เป็นดาวดวงใหม่ของวงการนะครับ อาจจะเป็นนักร้องก่อน เดี๋ยวนักแสดงค่อยว่ากัน
ครับเรียนเชิญเลยครับด้านนี้นะครับนะกรวดน้ำแล้วนะครับ เรียนเลยครับด้านนี้ได้เลยครับ เรียนอย่างนี้ลูก
นี่นะครับ น้องต้นข้าวก็มี เอ่อ พี่เลี้ยง คอยซับเหงื่อ แล้วก็คุณย่านะครับ คุณย่านะ ใส่หมวกคุณย่านะครับ แรกเราก็ไม่รู้หรอกนะครับ แต่รู้ว่า เออ น้องอะอยู่กับย่า โอเค ชีวิตน้องตอนนี้ชีวิตน้องดี ดีขึ้นแล้วนะครับ แมงกะบี้ในฐานะสื่อออนไลน์นะครับ ช่อง YouTube ก็ดีใจที่ได้นำเสนอภาพ อ่า บรรยากาศไลฟ์สด แล้วก็คลิปย้อนหลังให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ สองทุ่มเจอกันที่คอนเสิร์ตน้องต้นข้าวพรุ่งนี้ครับผม อ่า เรา เรายังไม่รู้ว่า ว่าน้องจะไปไหนนะครับ เดี๋ยวรอดูพี่ๆนะครับว่ายังไง เราก็ตามไปนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าน้องจะร้องเพลงไหม หรือน้องจะกลับเลย หรืออะไรยังไง เอฟ ซี รอติดตามรับชมต่อเลยนะฮะ อยากให้มีแมกกาบี้สองคนเหลือเกิน <laughs> คนเดียวครับ ถ้าสองคนอ่ะ สุดยอดแล้ว
เชิญด้านบนได้เลยนะคะคุณน้องค่ะ มาเตรียมไหว้พระ ก่อนเนาะ
น้องกลับเลยหรือร้องเพลงผมไม่รู้นะ แต่อยากให้น้องร้องเพลงตรงนี้สักเพลงนึงอะเนาะ นะครับ นี่นะครับน้อง
สวัสดีค่ะเชิญด้านบนได้เลยนะคะคุณพี่ค่ะ
ไม่เป็นไร
ขอเชิญน้องต้นข้าว เวลานี้น้องต้นข้าวกับพี่ลูกกำลังถ่ายรูปกันอยู่ค่ะ เรียกได้ว่าเนี่ยนะคะ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวนี่เยอะจริงๆนะ ไม่หวั่นไม่ไหวเลยคนเยอะมากคนเดินทางตั้งแต่บ่ายเป็นยังไงคะอาจารย์ ต้นขาได้รูปแล้วน้องต้นข้าวนะต้นขากับน้องต้นข้าว คนไหนต้องการที่จะถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวนะคะ
อ่าต่อแถวต่อแถว
กรุณาต่อแถวได้เลยนะคะด้านหน้านะคะตรง backdrop นะคะ
อ่าฟังครับท่านใดจะถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวไปตั้งแถวหน้า backdrop รูปพุ่มพุ่มพวงดวงจันทร์ด้านหน้าเลยครับเชิญครับไปเข้าแถวเลยจ้ะเดี๋ยวน้องต้นข้าวจะลงไปนะครับขอบคุณมากครับ
เอาด้วย เดี๋ยวแมงกะบี้ถ่ายรูปด้วย
อ่าเข้าแถวต่อแถวกันเลยนะจ๊ะ
ตั้งใจมากเลยเนี่ย อ่า เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวแมงกะบี้จะถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวนะครับ
ชื่ออะไร อายุกี่ปีแล้วลูก อายุสิบขวบสิบขวบนี่ปสามหรือปสี่หรือปห้าลูกปห้าเนาะวันนี้มาร้องเพลงอะไรเป็นการบอกให้คุณยายพุ่มพวงแม่พุ่มพวงฟังลูก
ใกล้จะถึงเราแล้ว
ไม่ขันหมากหนูหนูโชว์ตรงนี้เนี่ยสักท่อนได้ไหมลูก
แต่ช่วงที่ถ่ายผมไม่เห็นผมนะ
อ่ะหันหน้าไปทางนี้ลูกอ่าพี่น้องจะได้ฟังกันด้วยพี่น้องที่เคารพที่กำลังถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวเดี๋ยวเด็กสาวตัวน้อยๆวัยสิบขวบจะมาร้องเพลงให้แม่พึ่งฟังนะครับวันนี้จะร้องเพลงยากทีเดียวชื่อเพลงไม้ขันหมากเชิญครับ
ผมเปิดกล้องหน้านะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น อ๋อน้องน้องกี่ขวบเนี่ยน้องสิบขวบเหรอ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ โอเค ทุกคน ผมได้ถ่ายรูปแล้ว มันเป็นเสี้ยววินาทีนะครับ แต่ก็มีความหมายมากๆเลย นะครับ ดีมาก นะฮะ เสี้ยววินาทีก็มีความหมาย เดี๋ยวรูปผมกับน้องต้นข้าว เอฟ ซี ไปดูที่คลิปนะครับ เพราะว่าผมเปิดกล้องหน้า มุมนี้น่า น่าจะไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมคงต้อง ผมคงต้องเปลี่ยนมุมนะ เปลี่ยนหรือเปล่า ต้องเปลี่ยนแหละ เพราะว่ามุมนี้อับ
ขอบคุณมากค่ะแม่ดีดีถ่ายไม่ทัน
โทษนะครับ ขอผ่านนะครับ
แนะนำตัวทีครับชื่อเด็กหญิง
โอเค
เด็กหญิงเชียร์ใช่ไหมคะ
สวัสด
ตอนที่นี นุชเทียนรถโอ
สวัสดีครับ
ได้ลำดับที่
โอเค
ได้ได้ลำดับเท่าไหร่ไปร้อง
ไม่เห็นหน้าเลย พักพัก
เฮ้ยทำไมวันนี้ได้สิบสองเนี่ยตรงกันเยอะมาก
ผมเหนื่อย ครับผม
ต้องซื้อแล
เลขสิบสองเนี่ยอ่ะขอเป็นกำลังใจให้หนูนะลูกนะขอบคุณมากหนูดีกันทุกนะครับขอบคุณค่ะนี่
ผมผมนั่งได้ไหมเนี่ย ฮะ
วันนี้หลานๆมาดีใจอ่ะต่อไปฟังป้าเขาพูดต่อ
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อ๋อเสีย เตรียมแล้ว
เกี่ยวเลยบอกว่าฟังป้าพูดต่อ
พี่น้องที่จะถ่ายภาพคู่กับน้อง เข้าแถวนะครับ น้องต้นข้าวให้ถ่ายรูปทุกคนเลยตอนนี้ที่ยืนอยู่เนี่ยเข้าแถวนะเข้าแถวขอบคุณมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกับน้องต้นข้าวบนเวทีคอนเสิร์ตนะครับเวทีใหญ่ในช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มโดยประมาณนะเราก็มา standby มารอกันแต่หัววันนะครับผม
อ๋อ น้อง น้องเท่าไหร่ สิบสามหรือสิบสอง
ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทางด้านของ พี่น้องชาวบุญ เออเนี่ยสุดยอดเลยเก่งมาก
น้อง
แลเสียงนิ่งซะด้วยนะ
น้องน้องขออายุอายุเท่าไหร่ครับ
<laughs> เสียงนิ่งมากเลยปกติแลยากเก่งเก่ง
เอฟซี อายุสิบสองปีครับ
ครับผมเก่งมาก
ที่แท้จริงนะ
อ่าตอนนี้ผมขออนุญาตเป็น เอ่อเป็นผู้ดูแลด้านบนนิดนึงพอดีมองเห็นไกล
อยู่โรงเรียนจังหวัดกาญจนบุรีครับ
นะให้พี่น้องเข้าแถวกันนะครับได้ถ่ายตรง backdrop นี่สวยทีเดียวเพราะว่ามีเอ่อมีเขาเรียกว่า มีป้ายงานด้วยนะมีป้ายงานรำลึกราชินีนักร้องลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์มีวันที่มีปีพศด้วย
โอเค สิบสองย่าง สิบสาม โอเคครับ อุ้ยน้องน่ารักมากๆเลยทุกคน
มันจะเป็นการจารึกประวัติศาสตร์ไปในตัวว่า วันนี้น้องต้นข้าวนะครับซึ่งได้ นำผลงานเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับไปทำการประกวดแล้วก็ขับร้องตามงานทั่วๆไปเนี่ยถือโอกาสมาบูชาครู บูชาครูอย่างเต็มรูปแบบจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับร้องเพลงบนเวทีประมาณเกือบชั่วโมงส่วนวันนี้ มาตอบแทนความมีน้ำใจของบรรดาพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับทั้งที่เคยเห็นหน้าทั้งที่ติดตามให้กำลังใจมาตลอดทุกๆการแข่งขันทุกๆรอบนะครับก็โดยนำน้ำส้มเกล็ดหิมะแล้วก็ขนมหวานมาแจกมามอบให้กับบรรดาเรียกว่าแจกเลยเรียกว่านำมามอบให้ด้วยความคิดถึงนะครับก็ได้รับกันไปแล้วท่านใดใครไม่ได้รับก็ขออภัยเพราะวันนี้พี่น้องมารอกันเยอะ พี่น้องแฟนๆมารอกันเยอะมารอกันหลายท่านทีเดียวนะครับถ่ายรูปกันให้หายคิดถึงครับพี่น้องครับ วันพรุ่งนี้ไปรอ